เป็นกับเต้โอ๊ย สุด สุดจัด พูดเลย <laughs> อันนี้ไม่ต้องแบบกด skill เลยอ่ะ คือแบบ เขากดให้ตลอดอ่ะ มาซ่อมไฟ มาซ่อมไฟ เอาไอ้เต้ช่วยไปแล้ว
โอ้โหในห้องปิดตายเลยเหรอ
เมื่อกี้ใครอยู่ห้องไฟนะ ใครอยู่ห้องไฟนะ
มีเคียว
อยู่ห้องไฟเต้นึกว่าเต้สอดสวิตช์เสร็จแล้วนะเต้ก็เลยวิ่งออกมาแปลว่าคนมาสลับกับ
หลวงตามีพี่เต้
เข้าห้องไฟมาพี่เห็น มันให้ report แต่กดไม่ทันเห็นคนยืนมุงซ่อมไฟกันอยู่
อ่ะงั้นฟังผมก่อนคือผมอ่ะยืนดูอยู่ข้างนอกเพราะเพราะเพราะกลัวว่ามันจะฆ่ากันในแบบหมู่ไอ้นี่แล้วแบบแล้วอยู่พอไฟเปิดใช่ไหมแม่งมีศพอยู่ตรงหน้าประตูไม่ไม่ใช่อยู่ตรงไอ้ไอ้ที่เขา
หน้าประตูใช่ไหม
ทุกเห็นมีคนเห็นผมอะลงไปห้องประปาผมหมุนประปาอยู่แล้วมันหมุนนานเพราะมันหมุนต้องสองข้างไง
skip ไป skip skip ไปก่อน
เอ้ยเกือบจับได้แล้วอ่ะ
คือผมไม่รู้ว่าผมผมสงสัยสีเหลือง
สีเหลืองอะไรสีเหลือง
อันนี้ก็สงสัยเหมือนกัน
มาประตามมาดู
คือจะบอกเต้ว่าแบบไม่ได้ตั้งใจจะไอ้นี่นะ ไม่ตั้งใจจะกด report นะแต่แบบว่า มันกดไปแล้วอ่ะ แบบว่า เราก็ซื้อความเชื่อใจให้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยอยู่กันหลายคนอะ อย่างเยอะอะ ไม่ปลอดภัย ทำไงดีเนี่ย คือแบบว่าเขาน่าจะเกาะกลุ่มกันอะ อืม น่าจะเกาะกลุ่มกัน
พี่ลินต่อหน้าต่อตาพี่ลินเลย
เมื่อกี้เห็นเลยเมื่อกี้
ต่อหน้าต่อตา
ไม่ฟังก่อนฟังก่อน
พี่ลินโป๊ะกันเหรอ
เมื่อกี้มีอีกคนนึงเมื่อกี้มีสีม่วง
เสียงสูงจริง
สีม่วงก็พีนี่
ก็ก็พีไงสีม่วงแล้วก็ใครสักคนอ่ะเมื่อกี้ยืนด้วยกันสามคนเว้ยพีค่ะ
พี่ลินค่ะ
ขอถามสีม่วงอันนี้คือจริงใช่ไหมคือเห็นจริงๆใช่ไหม
จริงแบบเดินสวนกันแล้วก็ปาดคอชึกแล้วพี่ก็เลยวิ่งไป report เลย
แปลว่าพีเป็นคนฆ่าพี่โอ้โหพี่โหวตพี่ลินพี่ report แล้วว่าพี่ลินได้ไงอ่ะ
เล่นใหญ่มีคนเล่นใหญ่ว่ะ
คือพี่ลินเป็นคนสแกนเหรอ
ใช่พี่ลินเป็นพี่ลินกำลังพี่ลินสแกนอ่ะ
ไม่ได้สแกนเลยตายแบบเดินเลยหลุมมาหน่อยเดียวอ่ะ
คือตอนที่อยู่ในห้องไฟเว้ยพี่ลินก็เป็นคน report ศพเพราะเห็นน่ะแล้วอันเนี้ยพี่ลินคืองงอยู่คือเข้าใจไหม
ต่อหน้าต่อตา
เย้แล้วเราจะไปเถียงอะไรได้อ่ะ
ผมกดทวด
เต้ ขอโทษคืออยากไปกับเต้มานานแล้วจะแบบโป๊ะแตก เฮ้ยวูฟเข้ามา เฮ้ยแต่เขาไม่เห็น เฮ้ยเปิดไม่เห็น
โอเคงั้นแสดงว่าที่โหวตพี่ลินถูกต้องแล้ว
ใช่
อ่าเพราะ killer เหลือคนเดียว
ใช่แล้ว
ใครอะ
คือเมื่อกี้เดินเข้ามาเห็นศพแล้วแต่ว่าไม่อยากไอ้นี่คืออยากไปเปิดไฟก่อน
ศพอยู่ไหนครับ
อยู่ตรงห้องไฟฟ้าครับข้างบนห้องห้องไฟฟ้า
ก็ทำ quest อยู่ห้องขวาที่ต่อไฟ อยู่ขวาบน
เต้อยู่ขวาบนตรงจรวดเต้อยู่ขวาบนตรงจรวด เห็นเต้เปล่าแต่เต้แล้วพี่ก็ไม่เห็นตัวสีส้มด้วยที่บอกมาแก้ไฟขวา
ไม่แต่เห็นได้ไงมันปิดไฟอยู่นะเมื่อกี้
ก่อนหน้านั้นดิ
ถ้าผมเห็นสีส้มว่าอยู่ขวาจริงผมเห็นสีส้มว่าอยู่ขวาอยู่ห้องไอ้นั่นใช่ไหมห้องสแกนอ่ะ
แล้วพอเปิดไฟมาเห็นสีส้มยืนวิ่งวิ่งอยู่ตรงประตูจริง ตอนเปิดไฟมา ก็ไม่รู้ไงว่าลงท่อหรือเปล่าแล้ววิ่งขึ้นมาตรงประตูอีกรอบอะไรเงี้ยเพราะว่าเปิดไม่ทันตอนที่แบบเห็นอยู่ตรงท่อหรือเปล่า
แต่บนไม่ได้เป็น
ไม่เอามาจากขวาบน
ใช่ไม่ได้เป็นแน่นอนเพราะนี่ก็เห็นเคียวสแกนก็คือเคียวไม่ได้เป็นแน่นอน
บนว่าพี่เต้ปะหรืออัลมอน
ใครสักคนหนึ่งในเนี้ยเราอาจจะต้องทำ quest อ่ะอาจจะต้องทำ quest ด้วยกันอ่ะตอนเนี้ย
ต้องโหวตแล้วไม่ใช่หรอหรือไง
ไม่ไม่ถ้าถ้าถ้าอยู่คนเดียวยังเรายังตายได้อีกคนนึง
โอเคได้จะลองแบบนี้ แต่โบ๊ทอย่าตายนะเว้ย แต่โบ๊ทอย่าตายนะเว้ย
เราอาจจะต้องทำ quest อ่ะอาจจะต้องทำ quest ด้วยกันอ่ะตอนเนี้ย
ว่าแล้วโบต้องแตกพี่เต้แน่เลย
โหพี่ตามเคียวติดติดตลอดเวลาเคียว
ไม่ติดพี่
เคียวใครมาหลังสุดตรงห้องไฟเคียวก็น่าจะเห็น
ไม่แต่น้องมองไม่เห็นมันปิดไฟอยู่มันไม่เห็น
พี่ไม่ใช่
สุดท้ายน้องยอมรับว่าน้องมาคนสุดท้ายแต่น้องไม่ได้มาจากห้องนั้น
ไม่รู้อ่ะแต่พี่ตัดเคียวออกได้เลย
ไม่
เหลือแค่คนเดียวแล้วเคียว
ใครอ่ะพี่เต้ว่าใคร
พี่เต้
ก็เหลือก็เหลือแค่เนี้ย
แล้วพี่เต้ว่าใคร
ก็แอลมอนดิเคียวเหลือเหรอ
อ่ะมีมีผมโหวตพี่ลินมีโบ๊ทโหวตพี่ลินแล้วใครอีก
เต้ไง
ใช่ใช่ไหมอัลมอน
น้องว่าพี่เต้
ไม่หมายถึงว่าพี่เต้โหวตพี่ลินใช่ไหม
ใช่ไป
ใช่แต่น้องไม่ได้โหวตน้องไม่ได้โหวตใครเลยตอนนั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ย
จบแล้ว พี่เคียว
ขอบคุณเคียวที่เชื่อใจพี่
เคียว
เคียวจ๋า
ใช่
โอเค ใส่กุญแจปึ๊บ เออ โอเค บิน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  รอบนี้เราเป็นคนนะคะ ฮะตัวพี่คนตายชัวร์ เราต้องขึ้นไปดู ขึ้นไปดู ขึ้นไปดูศพ ไฟดับอย่างเงี้ย มักจะเจอคนตาย เอาจริงว่าแล้วเชียร์
ไฟดับอยู่และไม่เห็นแต่มีปุ่ม report น่าจะตายอยู่หน้าฐาน
ซ่อมไฟอยู่
มีชอบไฟอยู่มีสีอะไรบ้างสีเต้ถึงคนแรกแล้วสีเขียวปะ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งคนที่ไปซ่อมไฟอาจจะเป็นฆาตกรแต่เดี๋ยวขอพูดนิดนึง เมื่อกี้สองคนข้างบนใครนะ
มีผมอ่ะกับสีอะไรเข้มๆอย่างนี้ผมมองไม่ทัน
ที่รู้
ว่า
คือผมมาคนแรก
เต้เต้ถึงห้องไฟคนแรกอ่ะ
ไม่ผมมาคนแรก
เต้คือคนแรกวูฟทั้งนั้นเต้จะเห็นสีเขียวได้ไง
ผมคนแรกแล้วผมก็ไม่ไม่ได้ยืนไม่ไม่ได้เข้าไปหาไอ้
ที่คารุอยู่กับพี่ใช่ไหมเมื่อกี้
อยู่ด้านบนยังทำ quest กุญแจอยู่กุญแจด้านบน
ตัดวูฟว่าวูฟไม่ใช่
เขาตายตรงหน้าฐาน
ใช่ต้องเป็นคนที่ไปห้องไฟก่อนค่ะ
ทางแยกระหว่างสองแยกอ่ะเมื่อกี้ใครอยู่ด้านบนกับผมบ้างที่ quest กุญแจ
อ่ะมีพี่ลินมีเคียวแล้วก็มีป้องแล้วก็อีกคน
skip ก่อนแล้วกัน
โอเค เราจะไม่อยู่กับหลวงตาเพราะอันตราย เฮ้ยหลวงตา หลวงตา อยู่ใกล้หลวงตาไม่ได้เลย โอ้แล้วห้องนี้คือห้องปิดตายแท้ๆโอเค เติมน้ำมันเสร็จแล้ว ฮะ แต่คิดว่าคนที่แบบลงประกอบเป็นอะ เฮ้ย ไม่มาจากห้องนั้นได้ไงอะ quest เดียวกันเหรอ เติมน้ำมันน่ะนะ เว้ยแล้วไฟดับ ปวดขาแตกแน่เลย เออ
ขวาล่างเมื่อกี้มี
ซ้าย
มีพี
ล่างสุดครับ
กับเบสลงไป
วูฟกับพี่ลินอยู่ซ้าย
ขวาล่างมีพีเบสลงไปแล้วก็หลวงตาผมเห็นจะจะ
พี่อะยืนทำ quest อยู่ แล้วพี่อะทำ quest เสร็จใช่ไหม มันก็เห็น
เฮ้ยหลวงตาตาย
เขาอยู่ตรงข้างพีเลยป่ะ
สมน้ำหน้า
ใช่ข้างๆเลย
แล้วเบสเบสอยู่ด้วยไอ้ป่ะเบสอยู่ด้วยป่ะ
ผมเพิ่งมาเห็นศพเมื่อกี้แล้วก็โดแล้วก็ report ก็ขึ้น
แต่คิดว่า
แต่ผมว่าผมว่า
คือต้นเกมไม่ใช่เบสใช่เพราะต้นเกมเบสอยู่กับพวกเรา
ผมว่าพีเพราะว่าเบสอะทำ quest แล้ว quest มันขึ้น
พีเป็นใช่ไหมไปเลย
แก้อะไรมันแก้ไม่ได้อยู่มันไม่เห็นน่ะ
อะเหรอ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 
เบสกับพีอะที่ลงไปข้างล่างกับหลวงตา
อันนี้เราเป็นแบบเติมน้ำมัน เติมน้ำมันทุกเวลา เติมน้ำมันเติมน้ำมันเติมน้ำมัน โอเค อัปโหลดไฟล์ มิ่ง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  เรียบร้อย แล้วก็ ไป อัปโหลดดาวน์โหลดไฟล์ในห้องนี้โอ้โหห้องปิดตาย โอ้โหแล้ว โหตายแน่ ทุกคน ตายแน่ อยู่กับสีน้ำตาลเหรอไม่ตายสิเราไว้ใจเขา เอ๊ะ ไว้ใจไงไว้ใจไม่ตายหรอก ไฟดับอีกแล้วชอบปิดไฟเหลือเกิน เหลือ quest เดียวแล้ว quest เดียวแล้ว โอเค หนึ่งสองสามสี่ห้านับต่อมาหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นับนิ้วนับจงอย่ารีบนับหนึ่งถึงสิบจำให้ขึ้นใจ เขาอยู่ไหนกัน ศพอยู่ไหน อมอนเหรอ เคียวอยู่ไหนวะ เฮ้ยเจ้าศพสีดำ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  แตก เจอศพสีดำเจอศพสีดำเจอศพสีดำ
ตรงไหนพี่
คือพี่ลินดูกล้องอยู่ถ้าใครได้ดูกล้องอยู่เมื่อกี้จะต้องเห็น
ใช่
ว่ามีศพสีดำ
น่าจะอยู่ห้องแถว emergency ป่ะ
ใช่เราอยู่ห้องกล้องกันแล้วเต้ก็มาห้องกล้องแต่เต้ถามพี่ลินว่าเจอศพตรงไหนทั้งที่ถ้าเต้ดูกล้องเต้ก็น่าจะเห็นเพราะอัลมอนเห็น
เต้ไม่ดูแล้วเต้ก็ไม่รู้ด้วยว่าพี่ลินดูกล้องอยู่เต้
แล้วนี่เพิ่งเห็นว่าเคียวตายอ่ะ
ใช่ตอนแรกไม่มีศพอ่ะ
แต่อันนี้เต้ว่าต้องโหวตอ่ะพี่ไม่งั้นถ้า
ใช่ต้องโหวตต้องโหวตแต่พี่ลินว่าฆาตกรเหลือหนึ่งอ่ะเมื่อกี้ใครไม่โหวตพีบ้าง
เต้โหวต
หมดทุกคนนะ
โหวตทุกคนเลยใช่ไหม
หมดทุกคนหรือเปล่าอืม
ตอนนี้ quest ใครยังไม่เสร็จ
ใครไม่เสร็จแล้ว
แล้ว
เต้เสร็จแล้ว
คือ
เจอผีเหรอ
คือคือเต้ทำ
quest ตรงห้องขวาล่าง
คือเต้ทำอะไรวะเห็นวิ่งไปวิ่งมาเต้ทำจริงเหรอ
โอ้โห เพิ่มอุณหภูมิอีกลากลงเทียนหมุนน้ำ
ไม่เต้ก็โบ๊ทนะแต่คิดว่าฮิคารุไม่เป็นแน่ๆแต่เอามั่งก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะมันไม่ฆ่าพี่ดิน
ไม่อยู่กับพี่ลินสองรอบหลายรอบอยู่นะเอ้ยสองคนหลายรอบอยู่นะ
ใช่อยู่สองคนหลายรอบทั้งทั้งตอนไปเปิดไฟ
คือเหลือใครอ่ะเหลือ quest ใครอ่ะ
ที่แน่ไม่ใช่ผมนะเหลือผมเหลือ
เสร็จแล้ว
quest ผม
ใครไม่ได้เสร็จแล้ว
เป็นพี่โบ๊ทด้วยตอนแรกอ่ะ
ทำไมไม่ skip ไอ
เต้
เต้แล้วล่ะอย่างเงี้ยเต้แล้วล่ะ
เต้ว่าโบ๊ท
ต้องเต้แล้วล่ะ
เราดูว่าเต้
ต้องเต้แล้วล่ะอย่างเงี้ย
โอ๊ยตัดไปหนึ่งเฉยเลยอ่ะแล้วเราที่ไปทางซ้ายเราเต้เป็นไว้อ่ะเดี๋ยวนะรีบไปทางซ้ายเร็วสแกนขาอยู่อัลมอนไปซ้ายเร็วด่วนจะหมดเวลาเนี่ยแล้ว
แอลมอนพี่
พี่ลินเชื่อน้องพี่น้องขอครั้งเดียวพี่ลินเชื่อน้องพี่เต้ขึ้นมาจากหลุมไม่ต้องมาฮื้อไม่
เต้นั่นแหละเต้มีอะไรจะสารภาพหรือเปล่า
พี่ลิน
พี่ลินเชื่อน้องไม่ต้อง
แอลมอนกินต่อหน้าเลยไปกินคนไอ้นั่นแก้ sabotage แล้วเต้ก็ไปเจอเขาอยู่ตรงแท่นเลย
อยู่ตรงแท่นอะไรพี่เต้อย่ามา
เอามอน
พี่เต้เลยขึ้น
แอลมอนเต้เห็นแล้วไม่มีคนไปเต้ก็วิ่งไปพี่ลิน
เดี๋ยวนะแล้วเดี๋ยวบอกก่อนศพอยู่ตรงไหน
เนี่ยพอเต้ไปก็เป็นร่องไก่กับแอลมอนกำลังเดินลงจะไอ้นี่แล้วจะลงหลุมแล้วพี่
พี่เต้ไม่พี่เต้พี่เต้จะโต้เถียงชนะทุกรอบไม่ได้
โอ้โห
ไม่พี่เต้ไม่มีทาง
ถ้าพี่แพ้ก็คือแพ้ไง
เออถ้าพี่แพ้
ก็คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังหาหาข้อแลกเปลี่ยนอยู่เต้เป็นใช่ปะ
ใช่
เป็น
มั่นใจ
อย่างนี้นะถ้า
ชนะ
ฟังเต้นะ
ถ้าเต้ไม่เป็นเต้ถ่าย
เต้อยู่กับพี่ลินเต้อยู่กับพี่ลินแล้วเต้ก็
ถ้าเต้ไม่เป็นผีเต้ถ่ายรูปลับส่งให้พี่ลินได้ปะ
รูปลับรูปลับอะไรนะ
รูปรูปลับอ่ะพี่ลินขอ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 ดูได้เปล่า
อ่ะถ้าเต้ไม่ได้เป็นเต้ถ่ายให้อ่ะ
จริงอ่ะ
อ่าเอาดิ
รูปลับอ่ะนะ
เต้ไม่ถ่ายแล้วแหละ
อ่าได้
เอาใหม่แต่ต้องถามใหม่ถ้าเต้เป็นอ่ะเอ๊ะพี่ลินถามคำถามผิดป่าวะ
พี่ลินเชื่อน้อง
น้อง
พี่พี่ลินลองคิดดูนะสมมติ
แหม
ถ้าเกิดพี่
น้องไปดักตรงขวาเลยเจอตรงเอ้ยเจอตรงซ้ายเลยพี่ลินอยู่ขวาเต้ก็จะไวทางซ้ายทำไมไม่มีคนคนกดสักทีพอเต้ไปเต้เจอน้องไก่กับน้องเขาเดินผ่าน
น้องเพิ่งออกมาพี่เต้อย่าอย่า
โอ้โห
โอเคแล้วเต้โหวตใคร
แค่ตัว
โอ้พี่ลินจะถามเหรอก็เต้ก็ตามพี่
เคพี่ลินขอบคุณครับชนะ
เสียใจ
ต้องอย่างนั้นครับอย่าให้ประสบการณ์มันซ้ำรอยนะครับ
บอกแล้วว่าถ้าพี่เต้มันอยู่คนท้ายๆอ่ะมันเป็น
เออ
ทางรอดหรอก
ผมบอกแล้วว่าเต้แน่นอนอย่างเงี้ยแม่งโหวตคนเดียวอย่างเงี้ยคือเต้แน่นอนผมบอกแล้ว
ใช่พี่ลินรู้แล้วแต่พี่ลินขำใหญ่เลยพี่ลินกำลังคิดอยู่ว่าพี่ลินจะได้อะไรมั่งแต่พี่ลินพูดพูด
พูดผิดพี่พูดผิดพี่บอกว่าถ้าเต้เป็น
อดได้
บอกว่าถ้าเต้ไม่ได้เป็นเต้ต้องส่งว่าเต้เป็นไงเต้ไม่ต้องส่ง
อะไร
อมอนพูดดีอมอนบอกว่าพี่ลินเชื่อน้องสักครั้ง
เอาจริงแม่งก็เหมือนเล่นใหญ่เหมือนกันนะจริง
โคตรดีอันนี้
ก็พี่เต้ชนะทุกรอบเกินไปแล้วเถียงชนะ
ใช่ใช่อย่าให้มันซ้ำรอยมันซ้ำมาสองสามรอบ
พี่ลินรู้แล้วว่ามันไม่ได้เป็นล้านเปอร์เซ็นต์นะแต่พี่ลินแบบกำลังคิดคำพูดอยู่พี่ลินนึกไม่ออกพี่ลินประมวลผลไม่ทัน
เอาสะบัดเสียวเลย